งงปัญหากลับไปยูนคนเดียวก็เหมือนเน,นใครไปเห็นทู่ไหมใชไหมแกเ <c oughs> ท่าไหร่แกบอกได้ไหมตายอายุเท่าไหร่จ๊ะอา,อาอยุเท่า เราไ่ีเกสองแล้วก็เือสื่อสารกันไหูเ่ก็เห็นว่าเคยปวดเคยปวดแล้วก็อยู่กับยแต่จันต่จันเน่ใช้ชนะเนาะ อยากไถามไหน้ไมัด้วเออทีนี้เราอยากจะรู้้นตอมันหาว่าตัวจเฉยมันเราไป่หนลน้าออกตัวอะไรคือไม่แน่นนามาป็นปีว่างนเนี่ยอาตัวเาราก็เาไปหมภาพนี่ทีนี้เราจะทาให้เกิดน่า มาบ,บ,บ,บอกว่าเรารู้ว่าใช้เศษของท้องถิ่นเพื่อมานครราชศรีอยู่<อ>ท่านมือ<า>แล้วเมื่อกี้เลขบัตรไม่ใช่ใช่มตรงไหน,นไม่ใช่เลขเลข,เลขบัตรมันจะต้องขึ้นเริ่มหลัก,ลก5้อย่างเงี้ยหลัก5หลัก3 เขาเขาพร้อม,มอเลยทีย่จะดูลแลอ,อ,อยู่ในสภานั้นในเรื่องต้นอนใจเขามันกันนะคุณ